อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ทำนายถึง ดวงเมืองประเทศชาติในปี 2566 ครับในปีหน้าครับ
อธิบายตั้งแต่ต้น คือเราไม่ได้ดูตั้งแต่ปี 2566 เราดูกันมานานแล้ว ขณะนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปดวงเมืองเราจะตกไปอีก19 เดือน 19 เดือนนะครับ ต้องดูแลสุขต้องเราก็ดูภัยธรรมชาติสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น โดยทั่วไปทั้งหมดทั้งสิ้น แม้แต่การเงิน นะครับการเงิน นะครับการบริหารต่างๆก็เหมือนกันต้องค่อยช่วยกัน บริหารกันไปอีก18 เดือน หลังจาก18 เดือนแล้วทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น พอหลังจาก18 เดือนแล้วต้องใช้คำว่า ฟ้าใหม่เกิดขึ้นกับประเทศไทยอีกครั้งแน่นอนดีครับ ดีขึ้น
อีก19เดือนนะครับ
18 เดือน
18เดือน
ดีขึ้นแน่นอนครับ
18เดือนดีขึ้นแน่นอนครับถามท่านอาจารย์ว่าปีหน้าเศรษฐกิจประเทศไทยเป็นไงบ้างครับ
แน่นอนครับ เศรษฐกิจนะครับ ก็ ดีขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่ดีมากครับ แต่ภาพรวมจริงๆแล้ว ถือว่าปกติ อย่างที่ผ่านมา
ไม่แย่ลงกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ไม่แย่กว่าเดิม
ครับผม
ปกติ ไปอีก18
ปกติ
เดือนปกติต่อไปเนี่ย สภาพการบริหารเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนทางแล้วก็จะดีขึ้น
ครับผมครับอยากทราบเรื่องของโรคระบาดในปีหน้าครับจะแรงขึ้นหรือเบาลงหรือมีโรคใหม่
อธิบาย นะครับ ตรงนี้ก็พอไปได้อยู่ แต่ถ้าหลังจาก เดือนสิงหาคมปีหน้า ก็จะมีโรคระบาด มาเล็กน้อยไม่ถือว่ามากมาย อย่าตื่นตระหนกครับไม่มากมายนัก มีแล้วมันมีอยู่แล้วเพราะมันมีอยู่แล้ว เราต้องพูดกันอย่างนี้เลยว่า ตั้งแต่สิงหาคมเป็นต้นไปมันก็มีบ้างเล็กน้อยไม่มีอะไรมาก
แสดงว่าจะเบาลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่มีอะไรมากอย่าตกใจ
เรื่องการเมืองในปีหน้าครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไหมครับ เท่าที่อาจารย์บอกได้ครับ
ก็ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ ตอบไปดีกว่าซึ่ง การเปลี่ยนแปลงนั้นก็เปลี่ยนแปลงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว เป็นไปอยู่แล้วพูดเพียงเท่านี้ไม่พูดอะไรมากเป็นไปอยู่แล้ว
เปลี่ยนแปลงเป็นชุดเดิมหรือชุดใหม่อาจารย์
ท่านอาจารย์ครับอยากถามเรื่องสงครามในปีหน้าครับจะมีสงครามโลกไหมครับ หรือจะเลื่อนไปอีกครับ
สงครามโลกก็มีไปที่ แต่ก็ไม่ใช่ประเทศฉันนะประเทศฉันไม่มี ไม่มี
หมายถึงสงครามนิวเคลียร์ยังไม่มีใช่ไหมครับ
อ๋อ มันยากพูดเล่น
ปีหน้าไม่มี
ไม่มี
แล้วพออีกหลายปีไหมครับ
2 ปี2 ปียังไม่มีเลย
ครับผมแสดงว่าอีก2 ปีก็ยังไม่มีนะครับ ถามอาจารย์ในปีหน้าจะมีภัยพิบัติใหญ่ๆไหมครับเช่นสึนามิแผ่นดินไหวแผ่นดินทรุดถล่มอะไรเงี้ย
มันรู้ได้ คำว่าแผ่นดินไหวแผ่นดินทรุดนั้น พูดกันตรงๆที่อื่นนั้นมันเกิดแต่ประเทศไทยมันเกิดไม่มากหรอกเชื่อผมเถอะ นะครับสิ่งที่มันเกิดเนี่ยมันเป็น จังหวะหนึ่งซึ่งมัน ดวงมันตกมาขนาดนี้ที่เราเกิดไม่เร็วๆเนี้ยมันก็เป็นอย่างนี้เอง แล้วนี่มันมีแล้วมันจะขับเคลื่อนไปหมดแล้วดีแล้ว
เขาห่วงเรื่องน้ำท่วมเหรอครับอาจารย์
น้ำท่วมไม่ต้องตกใจครับไม่มี ของเรานะประเทศเรานะ
ครับประเทศไทยไม่มี
ตั้งแต่กรุงเทพลงมานะ
ครับผม
ตั้งแต่กรุงเทพลงมานะคำพูดคำนี้จำไว้นะว่าพูดว่าประเทศตั้งแต่กรุงเทพลงมาภาคเหนือไม่มี ทำใจให้สบายอย่าเครียดเลยอย่าเครียดเลย